ทางด้านวัตถุมงคลของพ่อท่านซัง เหรียญรุ่นแรกจัดได้ว่าเป็นเหรียญเบญจภาคีที่แพงที่สุดของเมืองนครศรีธรรมราช และเป็นเหรียญตายอดนิยมที่มีราคาแพงที่สุด ซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพของท่าน เมื่อปีพ.ศ. 2480 โดยท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2478 โดยคณะศิษย์ได้เก็บศพของท่านไว้เป็นเวลาปีเศษ จึงขอพระราชทานเพลิงศพ และถึงแม้ว่าเหรียญนี้ค่ะ จะได้สร้างออกมาตอนที่ท่านมรณภาพไปแล้วก็ตาม แต่ก็ได้ผ่านการปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์สายเขาอ้อ และพระเกจิอาจารย์ดังชั้นนำของจังหวัดนครศรีธรรมราช ทำให้เหรียญนี้มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก โดยเฉพาะด้านอยู่ยงคงกระพัน ความพิเศษของเหรียญพ่อท่านซังรุ่นแรก ปกติโดยทั่วไปอาจารย์ทั่วๆไปนะคะ เหรียญรุ่นแรกจะสร้างเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเหรียญรุ่นแรกของพ่อท่านซัง เป็นเหรียญที่สร้างหลังจากพ่อท่านได้มรณภาพไปแล้วถึง2 ปี และจุดประสงค์ในการสร้างเหรียญในครั้งนั้น บรรดาลูกศิษย์ที่นับถือในตัวของพ่อท่านซัง ต้องการเหรียญรูปเหมือนท่านเป็นที่ระลึก และคณะกรรมการจึงได้ประชุมหารือกัน นิมนต์พระครูธรรมธรวัดโพท่าเตียน กรุงเทพมหานคร มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์ของพ่อท่านซัง ส่วนฝ่ายคฤหัสถ์ให้ท่านขุนในอำเภอร่อนพิบูลเป็นประธาน ตกลงพร้อมใจกันจัดสร้างเหรียญขึ้นจำนวนหนึ่ง เพื่อแจกในงานพระราชทานเพลิงศพ เมื่อปีพ.ศ. 2480 ในการจัดสร้างเหรียญครั้งนั้น ท่านพระครูธรรมธรได้รับภาระหาช่างแกะบล็อกตามรูปถ่าย พร้อมทั้งยันด้านหลังเหรียญ ซึ่งพ่อท่านซังใช้เขียนผ้ายันลงตะกรุด และใช้ทำน้ำมนต์อยู่เป็นประจำ ยันและพระคาถา4ตัวด้านหลังเหรียญนั้น ได้ถอดมาจากพระธรรมในพระไตรปิฎก สามารถนำมาใช้ได้ตามปรารถนา หลังจากที่ช่างปั๊มเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงอุดมฤกษ์มงคลมิ่งแล้ว ท่านพระครูธรรมธรได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพ่อท่านซัง ในพระอุโบสถวัดโพกรุงเทพมหานคร และท่านได้นิมนต์พระเถระต่างๆที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น มาร่วมพิธี แผ่กระแสจิต พร้อมทั้งอัญเชิญดวงวิญญาณของพ่อท่านซังมาร่วมพิธีด้วย โดยจัดอาสนะไว้ให้ท่าน หลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อย ท่านพระครูได้นำเหรียญกลับมายังวัดบัวหลุง ซึ่งขณะเดียวกันคณะกรรมการก็ได้จัดงานพิธีพุทธาภิเษกซ้ำอีกครั้งที่วัด โดยได้นิมนต์พระครูกาชาดวัดใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เป็นที่สนิทสนมกับพ่อท่านซัง ซึ่งเคยไปมาหาสู่แลกเปลี่ยนความรู้กันและกันเสมอ พร้อมทั้งพระครูกาแก้ววัดหน้าพระธาตุและพระเถรานุเถระซึ่งไม่ปรากฏนามมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกอย่างพร้อมเพรียง เมื่อถึงวันพระราชทานเพลิงศพ คณะกรรมการวัดได้นำเหรียญรุ่นนี้มาวางไว้ตรงหน้าสรีระของพ่อท่าน ซึ่งใครจะหยิบไปอย่างไรก็ได้ ทำบุญหรือไม่ก็ตามใจ ปรากฏว่าประชาชนผู้ไปร่วมพิธีในวันนั้น ต่างแย่งชิงเหรียญกันจนหมดและไม่พอแจกจ่าย เหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ประชาชนผู้ไปร่วมพิธีในวันนั้น ต่างแย่งชิงเหรียญพ่อท่านซัง เนื่องจากว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกท่านหนึ่ง ที่เป็นที่เลื่อมใสของชาวนครศรีธรรมราช ที่สำคัญคือ ท่านได้เคยเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนวิชาคาถาอาคมที่สำนักเขาอ้อจังหวัดพัทลุง ใครที่ได้ครอบครองเหรียญรุ่นแรกก็ต่างพากันหวงแหนค่ะ และก็มีแต่ผู้ต้องการอภินิหารของเหรียญของพ่อท่านซัง ไม่พ้นในหมู่นักเลงหัวไม้อันธพาล โดยเฉพาะในเขตร่อนพิบูลใช้แต่เหรียญของพ่อท่านซัง มีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยดี ทหารตำรวจและอสม.จะนิยมพกเหรียญของพ่อท่านเป็นจำนวนมาก และเหรียญของพ่อท่านซังรุ่น2จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2513 เป็นเหรียญรูปไข่และถอดแบบคล้ายกับเหรียญรุ่นแรก ผิดกันตรงที่ด้านบนเหรียญเขียนว่าที่ระลึกในงานยกรูปปั้นเข้าหอ ด้านข้างไหล่ทั้งสองข้างมีรูปดอกจันใต้องค์หลวงพ่อซังเขียนว่าพระครูอัฏฐธรรมรส ส่วนด้านหลังเหรียญพ่อท่านซังก็เหมือนกับเหรียญรุ่นแรกค่ะ และเป็นการสร้างย้อนพ.ศ.คือลงพ.ศ.ไว้ว่าปีพ.ศ. 2480 จำนวนการสร้าง 5,000 เหรียญ และได้ปลุกเสกที่วัดวัวหลุมปีพ.ศ. 2513 มีอาจารย์ผู้ปลุกเสกอยู่ 9 ท่าน แม้ว่าจะเป็นเหรียญที่สร้างย้อนพ.ศ.แต่ก็มีประสบการณ์พอๆกับเหรียญรุ่นแรกค่ะ เราก็นิยมสูงตามไปด้วย พ่อท่านซังเป็นพระคณาจารย์ในยุคเก่าที่มีบารมีสูง ท่านไม่ได้เคยได้สร้างเหรียญหรือรูปถ่ายใดๆค่ะ จะมีก็แต่สร้างเครื่องรางของขลังประเภทตะกรุด เสื้อยัน ผ้ายัน ซึ่งก็มีจำนวนไม่มากนัก แต่ว่าเหรียญของท่านกลับเปี่ยมล้นไปด้วยพุทธคุณ ซึ่งเป็นอมตะและมีราคาสูง โดยปกติแล้วนะคะ เหรียญหรือว่าวัตถุมงคลที่สร้างในภายหลังที่พระเกจิอาจารย์มรณภาพแล้ว หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าเหรียญตาย มักจะได้รับความนิยมไม่มากนักค่ะ แต่ว่าเหรียญของพ่อท่านซังกลับมีราคาสูง ราคาก็อยู่ประมาณหลักแสนถึงหลักล้านนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงบารมีอันเปี่ยมล้นของท่านนั่นเอง ขอขอบคุณที่มาแหล่งข้อมูลต่างๆมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ